ว่าของหวานชนิดนี้ของ finland คืออะไรกัน มาดูเลยค่ะ เปิดแล้วนะคะ ว้าว เป็นของหวาน finland นะคะ เห็นดำๆอย่างนี้อร่อยนะคะ <laughs> Mikä Suomi nimi
Mämmiä.
มัมมี่ กินกับวานิลานะคะ อร่อยทะลุ จอค่ะ
Mämmiä ja vaniljakastiketta.
มามามาทานด้วยกันนะคะ ของหวาน finland นะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าชื่อของภาษา finland จะชื่อว่าอะไร เดี๋ยวเฉลยตอนท้ายคลิปนะคะ ติดตามชมนะคะต้องทานกับวานิลานะคะ อร่อยมากค่ะ